สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ Move on Together Live สร้างอนาคตสังคม Gen สี่ ยุคเศรษฐกิจดิจิทัล กิจกรรมดีๆจากสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล หรือว่า depa นั่นเองค่ะ ที่จะมาช่วยส่งเสริมทักษะด้านการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล และวิทยาการคอมพิวเตอร์ ให้กับเยาวชนรุ่นใหม่กันค่ะ โอ้โห วันนี้นะคะแอนอยากจะบอกว่าคนไหนเนี่ยที่มีความชื่นชอบด้านศิลปะ ด้านการวาดรูปนะ ห้ามพลาดเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อ ขีดขีดเขียนเขียนเปลี่ยนลายเส้นให้เป็นรายได้กันค่ะ เฮ้ ได้ข่าวว่าวันนี้ต้องมา สาม คนไม่ใช่เหรอทำไมมีหนูคนเดียวล่ะ ขอไปตามเพื่อนแป๊บหนึ่งนะคะพาวสัญญา เอ้า เดี๋ยวพาวสัญญาฮัลโหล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 ทำไมมันนั่งเหม่ออะไรกันตรงนี้เนี่ยฮะ
รอ feel ค่ะ
feeling
ต้องเข้าใจอะนะศิลปินอะมันต้องแบบ
โอ้โห
inspiration you know
วันนี้เราก็เลยจะมีกูรูของเรานะคะ ผู้ที่เป็นแบบจะมามอบความรู้ศิลปะขอเชิญพี่ดวงนะคะของเราในวันนี้นั่นเอง
ตรงไหนฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคือนาตยาทรงเทศนะคะ
พี่ดวง
ก็ชื่อเล่นชื่อดวงนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ทำงานเป็นนักวาดภาพแล้วก็ขายของออนไลน์ค่ะ
พี่ดวงคะมีคำแนะนำสำหรับใครที่แบบเพิ่งเริ่มต้นการวาดรูปไหมคะ
อืม
เริ่มต้นการวาดรูปใช่ไหมคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งของรอบตัวอย่างเช่น แก้วน้ำ
อ
หนังสือ
ื ม
หรือว่า iPad หรือว่าดินสอปากกากระดาษเนี้ยค่ะเราสามารถหาแรงบันดาลใจได้
วาด iPad
ตอนนี้ก็คือเรามีแอป Procreate นะ คือจะสามารถดาวน์โหลดได้นะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย บาทค่ะ
โอ
ก็ไม่แพ้งเลยแล้วก็ซื้อทีเดียวจบเลย แล้วข้างในเนี้ยก็สามารถสร้างสรรค์ผลงานได้ตามใจชอบเลยนะคะ
ได้ค่ะ
วันนี้เนี่ยจะมาเป็นทีม
วันนี้ ธีม
ฮาโลวีนนะคะ
ฮาโลวี
พี่ก็เอานี่เป็นรูปแบบนี้มาให้ด้วยแบบนี้
น นี่ก็คือแรงบันดาลใจของเรา
ใช่ เห็นไหมเราวาดเป็นแค่ลายเส้นง่ายๆ แล้วก็เอามาจัดองค์ประกอบให้มันน่ารักตามนี้ แล้วก็ลงสีตามที่เราชอบ
นอกจาก wallpaper นี่สามารถเอาไปทำอะไรได้บ้างคะ
โอ้ยนอกจาก wallpaper นะคะ ของพี่เนี่ยขายของออนไลน์ พี่สร้างงานทั้งหมดจากใน iPad ค่ะ แล้วพี่ก็
อืม
สร้างออกมาเป็นผลงานเช่น เคสโทรศัพท์
ว้าว
กระเป๋านู่นนี่นั่นแบบเยอะแยะมากมาย ก็คืออันนี้เนี่ยพี่จะให้เป็นไฟล์ขนาดเคสของแต่ละคนเนาะเดี๋ยวเรามารู้จักอุปกรณ์ก่อน
ค่ะ
ทางด้านขวามือเนี่ยค่ะ ตรงที่มันเป็นรูปสี่เหลี่ยมอันนี้
ขวามือ
อาจจะเป็นตัวกดเพิ่ม
ค่ะ layer
layer ซึ่งเวลาเราวาดเนี่ยเราก็จะใช้เพิ่ม layer ตรงนี้นะคะตรงนี้เป็นมุมขวาใช่ไหม
โอเค เรียบร้อยมี palette
มุมขวาเป็นสี อ่ะอันแรกนะคะที่เป็นรูปวงกลมนะคะ เราก็ เลื่อนได้ว่ามันจะเป็นสีอะไร
ครับ
พี่เลือกสีดำก่อน แล้วก็ เส้นที่พี่ชอบใช้ก็คือ sketching อันนี้
หก บี
อืม
ใช่แล้วก็ หก บี Pencil ซึ่งมันจะมีความรู้สึกแบบคล้ายกับดินสอมากเลย
อืม
พอเวลาเราวาดเนี่ยทางด้านซ้ายมือของเราเนี่ย
อืม
ด้านบน อันนี้ขยับขึ้นหรือลงตามนี้นะคะ ก็จะเป็นการ
อ่า
สมมติว่าเราเอาขึ้นเยอะๆ เส้นมันก็จะใหญ่นะคะ พอเราเอาลงเส้นมันก็จะเล็กลง
เราทำขายใช่ไหมพี่
ใช
เราเนี่ยสามารถขายช่องทางไหนอะไรยังไงได้บ้างอะพี่
่ ถ้าขายเหรอของพี่จะขายในไอจีค่ะ แล้วก็มีทำคอนเทนต์ในเพจ
อืม
Facebook ด้วย
อู
ก็ทำควบคู่กัน้ไป ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการให้ความรู้บ้างเกี่ยวกับการวาดรูปบ้าง
อืม
หรือว่าการสร้างตัวการ์ตูน character ที่เป็นของเราเอง แล้วก็ใส่คำคมข้อคิดอะไรเงี้ยค่ะ เพื่อที่จะไปเป็นแรงบันดาลใจให้เขาไปสร้างกำลังใจให้เขาอะไรเงี้ยก็จะได้ยอดแชร์ที่เยอะขึ้น
ค่ะ ว้าว
สมมติว่าเราเผลอไปวาดผิดเงี้ย สมมติเวลาเราวาดอยู่ใช่ไหม
เออใช่ค่ะกำลังจะถาม
สมมติเราปึ๊ดมือไปโดนใช่ไหมคะ เราจะใช้ยางลบตัวนี้ก็ได้ ก็คืออยู่ด้านขวามือที่เป็นรูปยางลบเลย
ค่ะ อ๋อ
หรือว่าเราจะกด undo หรือกดย้อนกลับทางด้านซ้ายมือตรงนี้ แบบนี้ก็ได้
อ่า มีเพจของตัวเองมาอยู่แล้วแล้วทีนี้อยากจะรู้ว่า
ใช่ค่ะ
รายได้ต่อเดือนเนี่ยค่ะ <laughs> ปกติแล้วแบบประมาณเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ
อืม ก็รายได้ต่อเดือนนะคะ จริงๆขึ้นอยู่กับสถานการณ์ตอนนั้นด้วย แต่ว่าจริงๆก็
อืม
เฉลี่ยแล้วประมาณ สี่ถึงห้าหมื่น บาท
โอ้ หยุดทันทีเลยนะคะ
เปลี่ยนอาชีพใช่ไหม
เปลี่ยนอาชีพดีกว่า
มาช่วยพี่วาดรูปดีกว่า พอเราขายของทำคอนเทนต์ไปเรื่อยๆเสร็จแล้วเราก็เริ่มลองเปิดเวิร์กช็อปดู
อ่า
อ่าเปิดเวิร์กช็อปแล้วก็ให้คนมาเรียนกับเรา อาจจะมีเป็นแบบวาดลงกระดาษ แล้วก็มีวาดลงแบบเป็นคอร์สของ
อืม
ค่ะ
Procreate ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือเป็นวาดการ์ตูนสไตล์ที่เราชอบที่เราถนัดเนี่ยเราก็ไปสอนเขา
เอ้ยน่ารั
น่ารัก
มันเหมือนไม่เหมือนมันเหมือนกล้วยอยู่บนหัว
ก
ขออนุญาตดูงานของน้องๆหน่อยได้ไหมคะว่าเป็นยังไงบ้าง เอ้ยเขาดูเลย
คนที่แบบว่ามีความสามารถในเรื่องการทำศิลปะการวาดภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าได้ดูไลฟ์ครั้งนี้ก็น่าจะแบบว่ามีแรงบันดาลใจมากขึ้นในการที่จะไปสร้างอาชีพอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะวันนี้เราก็ได้ความรู้ในเรื่องของการใช้แอปพลิเคชัน Procreate ที่เราสามารถวาดรูปผ่าน iPad ก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีหนึ่งที่สามารถ สร้างศิลปะบนแบบเครื่องมือนี้ได้เลยแล้วก็ง่ายมากๆแล้วสำหรับช่วงต่อไปนะคะเราจะมาทำอะไรมา upskill ศิลปะอะไรกันต่อก็อย่าเพิ่งรีบปิดไลฟ์ไปไหนนะคะพวกเราจะมาให้ความรู้กันอีกแน่นอนค่ะไปเจอกันช่วงหน้าค่ะทุกคนบาย